ตอนนี้เราก็ย้ายที่มาตกปูอีกท่อหนึ่งนะคะ ตกอีกตรงนี้ ตรงนี้ส่วนมากปูตรงนี้จะตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ดูดูแมงกะพรุนทะเลจ้าพี่น้อง แมงกะพรุนทะเลนะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าโดนได้ไหม ถ้าโดนมันจะคันไหมก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวต่อพามาย้ายหมองมาตกปูหมองนี่จ้า เพราะว่าปูตรงนี้สิเป็นปูตัวน้อย ปูสำหรับดองนะคะ จะหย่อนไก่ลงไปดูก่อนว่าจะมีปูมาให้เราไหม ไก่ตัวนี้มันก็เป็นไก่ชิ้นไก่เก่าค่ะบ่เป็นชิ้นไก่ใหม่มันสิมีปูให้มาบ่จ้ะ ธรรมดาปูตรงนี้จะหลายมาก ปูน้อยนะคะ ตรงนี้ปูตัวเล็ก ฝั่งค่ะย้ายฝั่งมาฝั่งนี้นะคะ นู่นมาดามกำลังจัดการอยู่ตอนนี้ <laughs> มาสนุกกันค่ะ จับปูกัน จับปูดำมาขยำปูนาโอ้โหเยอะเลย
เธอดูสิจ๊ะ
เยอะเลย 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 ว้าว เยอะมาก ทิ้งลงตรงนี้นานค่ะ เรามีหลายรูปแบบอู้นู่นตัวใหญ่มากเลย ตัวนู่น ตรงนี้ก็มี
โอ้เห็นเห็นนู่นนู่นก่อนแล้ว
ก่อนแล้วเหรอ
อ๋อหินหินหิน
โอ้ยตากระได
วิ่งตาม
เพราะน้ำมันเริ่มน้อยแล้วไงมันก็คงจะขึ้นมาเนาะให้เราเห็นนะ
อืมโอ้ยหนีมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวนะคะ
หากิน <coughs> วันนี้หากินทางน้ำเรากินทางบกมานานแล้ว เรากินเรากินทางบก
เรากินผักมาเยอะแล้วเรากินโปรตีนกันบ้าง
<laughs> กินผักเยอะแล้วทีนี้เรามาหากินโปรตีนใช่ไหม
อุ้ยตัวใหญ่มาก มาแล้วจ้า เดี๋ยวรอให้เขาเกาะกันนะคะทุกคนเอาไปเกาะหินหาอย่างนั่นเกาะผิดเจ้า เจ้าเกาะผิดเออ
มา ค่อยๆมาอย่าอย่าเพิ่งเอาขึ้นนะอย่าเพิ่งเอาขึ้นจากน้ำอย่าเพิ่งเอาขึ้นจากน้ำ
อู้ดูปลา
นี่ค่ะเทคนิคโอเค เอาไก่ออก
เอา
เออ
กัดตัวหน่อย
กัดแน่น เราอยู่ใกล้ตรงนี้เราก็สะบัดตึ๊บนี่นี่นี่มืออาชีพจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหม
เห็น
น่ะ เห็นป่ะมืออาชีพ
คล่องทุกอย่างชำนาญทุกอย่าง
เออเราไม่ต้อง
ยอม
มันเมื่อกี้มันไต่มาตรงนู้นตัวหนึ่งนู่นตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ เขาเรียกว่ามืออาชีพ เดี๋ยวสักพักเราก็จะตักกุ้งกันเราเอาปูสักพักก่อน เพราะว่ารู้สึกอยากกินปูมาก ปัจจุบัน เรากินอาหารไม่มีเลือดหรอกปูก็ไม่มีเลือดแล้วก็ มาทะเลเราต้องเอาครบฮะมายัง
มาแล้วมาแล้ว พุ่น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 หลายตัว
ตัวนี้ใช่ไหมตรงตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวฉันจะไปหา
อู้พี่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 อืมอยากตักอยากตัก อยากตักฟังได้อยากตักอยากตัก โยนไม่โดนมันมันจะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง
มาแล้วกำลังมา
นี่ตัวหนึ่งนี่นี่นี่
มันจะดูสองสามตัวตรงนั้นนะคะตัวใหญ่มาก สุดแขนวันแล้วไง เดี๋ยวกำลังมากำลังมาพี่ต้อดู ไปแล้วจ้ะอยู่ใต้สวิง นางจะใช้สวิงค่ะปูมือเปล่านะคะทุกคน พักหลายได้บอ
บอ
อ่ะพี่ต้อ
เอามา หมั่นไส้ไหมกินซ่าค่ะเว้ย เออไปมาดับ สวิง
นี่ไง
สวิงจะสวิงทวนน้ำ
ใช้มือซ้ายไงวันนะมือซ้าย
มันไม่ออกแป๊บหนึ่ง
เออมันกัดแน่นค่ะเกาะปั๊บ
เออหิวนะสิพร้อม
พร้อมยัง
พร้อมพร้อมแล้วอุ้ยไม่ได้ ตัวที่พี่จะจับมันเลยตัวนั้น
อ๋อ
เอาให้มันกินก่อนให้มันกินก่อนให้มันกินก่อน
มันจำสวิง จำสวิงสีฟ้าพี่ต้อได้
เอาขึ้นมาได้แน่ทีเนี้ย ฟึบนี่ไม่พลาด
อุ้ยนี่อยากได้ให้มันเป็นแบบนี้น่ะ
เออ
ให้หลุดปั๊บหนึ่งคือยังไม่ได้เปิดอ่ะ
<laughs> โอเค
กัดแน่น
กัดแน่นกัดแน่นกัดแน่น อุ้ย เอาไป
เดี๋ยวนะยูใส่อีก
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
พี่ต้อเหมือนเราต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาไปตรงนั้นเถอะปะ
<laughs> ความทรหดอดทน ในการ มาตกปูของเรา วิวตรงนี้สวยงามมาก อยากจะไปตรงข้างสะพานที่เขาลงไปทางถนนตรงนั้นที่เขาว่ามีสะพานตรงนั้นเนาะน่าอยากเดินไปเที่ยวชม นี่มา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 แล้วสองตัว
มันอยู่แล้ว
จับตัวหนึ่งจับตัวหนึ่ง
รอเนาะ
รอดูรอรอดู ถ้าเอาไปใส่มันนะมันจะเกาะมันจะกระโดดเกาะอีกฝั่งหนึ่ง น่ะ
ได้จริงๆด้วยพี่ต้อ
เออมันมันเราต้องทำเทคนิคแบบนี้ถ้าตัวหนึ่งเกาะแล้วเราก็จะเอาแบบว่า
หันอีกด้านหนึ่งไปให้
เออหันไปด้านหนึ่งไปให้มันอู้อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่าเพิ่งใจเย็นๆชุบ
โอ้ ยได้แต่ขาม
สวยงาม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดาวก็มี เอามาหย่อนถึงปากไม่กินก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ชึบนั่น ปล่อยซะดีๆ
ตัวขาวมาก เก่งเก่งมาก ไปแล้วอ่ะตัวใหญ่เมื่อกี้ ตัวน้อยก็ได้
กุ้งตัวใหญ่ๆมันยังอ่อนอยู่เลย
อืม มันว่ามันลอกคราบหรือเปล่า
มันมันเพิ่งจะขึ้นน้ำมันน้ำเพิ่งจะร้อนไง
อยากรู้ว่าตอนมันหนาวมันไปอยู่ตรงไหน
มันคงจะอยู่น้ำลึกเลย หิวข้าวแล้วผัวทำไมไม่ไปหาซื้อข้าวกิน
แล้วจริงจะปล่อยเราได้เลยมีชั่วโมงชั่วโมง
ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเป็น
ไม่
ไม่ไม่เคยเดี๋ยว
เขียนบ่นอยู่ตลอดทางพอถึงมีเวลาให้ไปซื้อไม่ไปปากจะบอกมาละมาละ
เดี๋ยวขับรถไง
เหรอ มานั่งคุยๆกัน ตั้งกล้องเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดให้มันกล้องมุมไกล นี่ เหมือนไม้เลย
ได้ปูมาแล้วนะคะต้อก็จะล้างทำความสะอาดแล้วต้อจะเอาเก็บใส่ช่องฟิตไว้เนาะค่ะส่วนหนึ่งต้อก็จะเอา มานึ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ได้มาแล้วค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะนี่แบ่งคนละครึ่งกับมาดามนะคะแบ่งเอาคนละครึ่งกัน แต่มาดามเพิ่นอยากได้ตัวน้อยหลายก็นะคะแต่ต้อ ก็เอาตัวใหญ่ตัวเล็ก ต้อไม่ค่อยอยากได้นะคะส่วนมาดามก็เอาตัวเล็กมากกว่าตัวใหญ่นะคะ วันนี้เราก็ได้ปูทั้งปูทั้งอะไรมาแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะได้ปูมาแล้วค่ะ ได้ปูมาต้อก็มาทำกับข้าวนะคะต้ออยากกินปูผัดผงนะคะ ผงหรี่ค่ะต้ออยากกินปูผัดผงหรี่ต้อก็เลย จัดเลยค่ะวันนี้จัดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ปูที่นี่จะไม่แข็งนะคะ จะกัดกินได้ทั้งอ่าตัวเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่แข็งเหมือนปูไทยบ้านเรานะคะ ตัวไม่ใหญ่แต่อร่อยกินได้หมดทุกส่วนนะคะ กินข้าวกับ ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ